ใหม่ดาวิกาแจงดราม่าทิ้งพ่อไม่ดูแล ยืนยันดูแลมาโดยตลอดกว่า สิบ ปี ลั่นคิดแล้วว่าต้องเกิดเรื่องนี้ขึ้นสักวัน หลังจากเจอดราม่านางเอกดังมดวกทิ้งพ่อไม่ดูแลพ่อที่กำลังป่วย จนผู้จัดการส่วนตัวต้องออกโรงมาปกป้องแทน ล่าสุดครับใหม่ดาวิกาได้ออกมาชี้แจงในเรื่องนี้ด้วยตัวเองแล้วครับ โดยเธอได้ออกมาโพสต์ร่ายยาวผ่านทาง X ว่า สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นใหม่ต้องขอโทษที่ทุกคนต้องมารับรู้เรื่องราวที่ไม่ดีในครอบครัวของใหม่นะคะ เรื่องนี้ใหม่คิดไว้ว่าสักวันต้องเกิดขึ้น เพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ถูกนำมากดดันใหม่และคุณแม่มาตลอด ใหม่ขออนุญาตชี้แจงคร่าวๆนะคะ คุณพ่อคุณแม่ของใหม่หย่าร้างกันตั้งแต่ใหม่ สิบ ขวบ หลังจากนั้นคุณพ่อก็ได้ไปแต่งงานใหม่กับคนที่แม่รู้จัก และก็ไม่ได้มีการติดต่อกลับมาอีก ตอนนั้นใหม่กับคุณแม่ลำบากมาก เราสองคนมีเงินติดตัวกันแทบจะแค่หลักร้อย แต่แม่ก็สู้ เลี้ยงใหม่ด้วยตัวคนเดียวมาตลอด พอใหม่เริ่มทำงานในวงการและมีรายได้มากขึ้น ใหม่เลยมาคุยกับคุณแม่ว่าอยากติดต่อไปหาคุณพ่อ แล้วส่งเงินให้พ่อทุกเดือนดีไหม ซึ่งแม่ก็สนับสนุนค่ะ จึงได้ส่งเงินให้คุณพ่อทุกเดือน เดือนละ สองหมื่น ถึง สามหมื่น บาทมาตลอดเป็นเวลากว่า สิบ ปีแล้วค่ะ นอกจากเงินเดือนแล้ว ใหม่ยังซื้อรถให้คุณพ่อใช้สองคัน และซื้อบ้านให้คุณพ่ออยู่หนึ่งหลัง ที่ติดต่อขอรถคืนเพราะคุณพ่อชอบไปดื่มเหล้า ใหม่ไม่อยากให้คุณพ่อเมาแล้วขับค่ะ เพราะมันอันตราย ส่วนบ้านก็ขายไป เพราะคุณพ่อไม่ได้มาอยู่ค่ะ กลับไปอยู่กับครอบครัวใหม่ของเขาค่ะ บ้านจึงร้างไม่มีคนคอยอยู่ กลัวจะมีขโมย เกือบทุกครั้งที่คุณพ่อไปรักษาตัวที่ต่างประเทศ ใหม่เป็นคนดูแลค่าตั๋วเครื่องบินไปยุโรปชั้น Business Class ให้ตลอด เพราะคุณพ่อตัวใหญ่อยากให้แกนั่งสบายๆค่ะ นอกจากนี้ใหม่ยังแอบคุณแม่โอนเงินเข้าบัญชีส่วนตัวคุณพ่อในโอกาสต่างๆ เช่นในวันพิเศษ หรือในวันที่ใหม่รู้สึกว่าคิดถึงเขา เลยโอนให้โดยไม่เคยตั้งคำถามว่าพ่อจะเอาเงินไปทำอะไรบ้าง ใหม่เลือกที่จะไม่บอกคุณแม่ เพราะคิดว่าคุณแม่คงรู้สึกไม่ดี เลยไม่อยากให้แม่เสียใจ ไม่มีใครกีดกันไม่ให้ใหม่เจอคุณพ่อนะคะ แต่ทุกครั้งที่พ่อทักมาหาใหม่ พ่อมักจะคุยแต่เรื่องเงินเป็นหลัก และมันทำให้ใหม่เสียความรู้สึก ใหม่เองก็ไม่อยากจะรู้สึกแบบนี้กับคุณพ่อ ใหม่เลยเลือกที่จะไม่คุย และส่งเงินให้คุณพ่ออย่างเดียว ส่วนคลิปคุณพ่อที่กำลังป่วย ใหม่ไม่ทราบว่าคุณพ่อรู้ตัวหรือเปล่าว่า มีคนถ่ายคลิปตอนตัวเองป่วย เพื่อนำมาใช้ในโซเชียลแบบนี้ ถ้าคุณพ่อไม่รู้ ใหม่ก็เป็นห่วงมาก ใหม่สงสารคุณพ่อ เพราะตอนนี้นอกจากโรคแอลกอฮอลิซึมแล้ว พ่อก็สุขภาพไม่ดีเลย อายุก็มากแล้วด้วย ถ้าวันหนึ่งที่คุณพ่อจะกลับมา ใหม่ก็พร้อมมากๆที่จะรับคุณพ่อกลับมาดูแลในฐานะที่ใหม่ก็เป็นลูกคนหนึ่งค่ะ แต่ใหม่ก็ทำอะไรมากกว่านี้ไม่ได้แล้วจริงๆ เพราะคุณพ่อก็มีครอบครัวของเขาอยู่แล้ว ใหม่จึงทำได้แค่ส่งเงินไปช่วยดูแลในเวลาที่เขาต้องการ ครอบครัวใหม่ตอนนี้ก็มีแค่แม่ที่เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว กับน้าที่เป็นน้องสาวแม่ที่คอยดูแลใหม่ แต่ก็เป็นครอบครัวที่อบอุ่นมากๆ เพราะถึงแม้ตอนเด็กๆใหม่จะเติบโตมาโดยไม่มีพ่อ แต่ใหม่ก็ไม่รู้สึกขาดอะไรเลย ในวันที่หนูป่วย ในวันที่หนูร้องไห้ ก็มีแม่กับน้าสองคนนี้ที่คอยอยู่เคียงข้าง ให้ความรักและให้กำลังใจใหม่มาตลอด ส่วนสำนักข่าวที่เอามาเล่นเป็นสำนักแรก ใหม่เข้าใจนะคะ ว่าพี่ต้องการ engagement แต่ถ้าพี่จะสอบถามหนูก่อนที่พี่จะเอาไปแขวนว่าเป็นมดวกทิ้งพ่อจะดีมากเลยค่ะ เพราะตอนนี้คนที่รู้สึกเสียใจคือทุกคนรอบตัวหนู โดยเฉพาะคุณแม่ค่ะ แต่ก็ดีใจนะคะที่สุดท้ายพี่ก็ทักมา ถ้าทุกคนหยุดแชร์เรื่องนี้ได้ ใหม่จะขอบคุณมากๆเลยค่ะ ทุกคนในครอบครัวเจ็บปวดกับเรื่องนี้มากๆ รวมทั้งคุณพ่อด้วย ใหม่สงสารคุณแม่และคุณพ่อ สุดท้ายนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้าใจ และขอโทษที่ต้องมาฟังเรื่องราววุ่นวายภายในครอบครัวของใหม่นะคะ